สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ เอฟ ซี นะคะเพื่อนๆมื้อนี้นะคะ สิมาเว้าเรื่อง สิมาเว้าพื้นฝรั่งนะคะมันก็เป็นงานหลักนะคะมันก็เป็นงานหลักของอีฉันนะคะเว้าพื้นฝรั่งมื้อนี้เธอ ฉันจะมาเว้าเรื่องอันฝรั่ง ประเทศนี้แหละฉันก็บ่ไปไกลดอกฉันก็อยู่ประเทศนี้ฉันก็ต้องเว้าพื้นฝรั่งประเทศนี้แหละ อันก็มีผู้ชายผู้หนึ่งนะอันฝรั่งผู้นี้นะบ่บ่บ่แม่นได้เจอกันในแอปหาคู่ในหยังนะ อัน follow กันใน Instagram นะเพราะว่าอั่นเขาก็คนนี่ใกล้ๆแถวๆใกล้ๆเมืองนี่แหละเพราะว่าเบิ่งอันจากที่อยู่ในโปรไฟล์เขาใน Instagram แล้วก็บ่ไกลกันนะคะก็เลยเห็นกันใน Instagram นายก็เลย add มามา follow นะนะมา follow ดิฉันนะนะฉันก็เลยเออคือตามมารยาทอะเธอฉันก็ follow กลับอิหยังประมาณนี้บัดทีนี้อ่าพอ follow กลับแล้วฉันก็เข้าไปเบิ่งเข้าไปเบิ่งในโปรไฟล์เข้าไปเบิ่งในอัน Instagram ของเขานั่นล่ะเขาก็เออก็มีลงรูปคู่รูปเอ่อมีเมียมีแฟนอะนะบ่แม่นเมียดอกคือคล้ายๆว่าเขาเรียกว่าอ่าที่นี่เขาจะเรียกว่า sambo น่ะนะอยู่ด้วยกันเป็นคู่รักที่อาศัยอยู่ร่วมกันอิหยังประมาณนี้ใน sambo เออฉันก็บ่ได้คิดอิหยังหลายอ่าฉันก็นึกว่าเป็นมันคือเป็นเรื่องปกติที่แบบว่าต่างคนต่าง follow กัน follow มา follow กลับอิหยังประมาณนี้อิหยังประมาณนี้เออฉันก็บ่ได้ บ่ได้ซีเรียสอิหยังหลายเออ นายก็ส่งข้อความมาเลยเธอ อืมฉันก็เอ้าหมอนี่มาจั่งใดน้อก็เลยคือตามนิสัยล่ะปกติคนพวกนี้ถึงมีแฟนมีหยังเขาก็บ่ส่งข้อความคุยกันมันถือว่าเป็นเรื่องปกติเรื่องแชตเรื่องหยังนี่ เยอะแยะฉันเจอมาน่ะนะ บัดนี้นายก็เลยส่งข้อความมาหาฉันที่แรกก็คุยกันปกติธรรมดาก็ทักทายถามโน่นนั่นนี่ไปปกติธรรมดาก็คุยกันไปโดนเติบอ่ารู้จักตอนนั้นน่ะจำได้ว่าคุยกันไปอยู่ประมาณอันเกือบอาทิตย์เนี่ยอาทิตย์หนึ่งนี่ล่ะอาทิตย์หนึ่งเมียนายเป็นอั่นพยาบาล อืมเป็นอันเป็นพยาบาลเฮ็ดงานอยู่โรงบาลแบบต้องเข้ากะเข้าหยังดู๋ๆน่ะนะเฮ็ดงานกะกลางคืนกะหยังแหน่อิหยังประมาณนี้น่ะนะเธอ บัดทีนี้ อ่ามื้อหนึ่งเมียบ่อยู่ เมียอั่นไปโรงบาล นายเป็นคนบอกเดะนี่อั่นคุยกันอยู่ก็คุยเรื่องโน่นนั่นนี่ปกติธรรมดาฉันก็บ่ได้ไปคุยอิหยังล่อแหลมกับเขามากมายเป็นผู้ไอ้ ฝรั่งผู้นี้เป็นคนอายุน้อยกว่าฉันอายุนายอั่นสามสิบกว่า สามสิบเอ็ด สามสิบสองปีหนึ่งแต่ว่าเพิ่นผู้ใหญ่ไงคือฝรั่งคือฝรั่งน่ะเนาะเขาเป็นคนร่างใหญ่คนผู้ใหญ่เนาะเขาก็เลยอั่นดูคือมีอายุน่ะนะเขาก็อั่นมื้อหนึ่งนายนายบอกว่าอั่น อั่นเมียบ่อยู่เดะ นอนเบิ่งหนังนอนเบิ่ง Netflix อยู่ว่าซั้นเพิ่นว่า นี่แหละสไตล์นะคะถ้าถ้าสิชวนผู้หญิงไปนอน ถ้าสิชวนผู้นั้นผู้นี้ไปนอนนำนะคะคำคำคำบอกยอดฮิตคำขอคำชวนยอดฮิตเลย มามาหาฉัน มามาเบิ่ง Netflix นำกันนะคะโอ้เป็นคำที่แบบว่า เจอ เจอแซ่บทุกคนเจอเน็ตเอ้ยไปมามามาเบิ่งหนังนำกันอ่ามามามาพี่มาหาฉัน มาดูหนังด้วยกันมาดู Netflix ด้วยกัน โอ้ย ถ้าบอกว่าไปเบิ่ง Netflix นั่นบ่ต้องไปคิดอย่างอื่น เขาบ่พาเจ้าไปเบิ่งดอก Netflix นั่น แล้วก็เปิด Netflix ถิ่มไว้แล้วก็เขาสิเฮ็ดหยังก็คิดกันเอาอะนะคะไปมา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 เซิงกันหยังก็ว่าจั่งซี้ก็เว้าให้มันแล้วโลดบ่ต้องมาเบิ่งเน็ตฟง Netflix ให้มันแบบ โอ๊ยพูดให้มันดูดีแล้วนะ มันจั่งใดก็ชวนไปเซิงคือเก่านะคะ ก็ประมาณนั้นนั่นแหละบัดทีนี้อั่น ก็ฉันนอนอยู่เตียงว่าซั้นหมอว่าฉันนอนบนเตียงอั่นฉันกำลังดู Netflix อยู่ว่าซั้นอ้าว อั่นพี่ก็เลยถามไปนะฉันก็เลยถามไปฉันเป็นคนสะหลอสะแหลจั่งซี้ล่ะนะเพราะว่าก็รู้แล้วถ้าส่งมาลักษณะนี้ฉันรู้แล้วเธอ ฉันอ่านฝรั่งพวกนี้ขาดไปแล้ว ฉันก็เลยถามลองเชิงไปนะตามประสาสะหลอสะแหลนะนางก็เป็นคนประมาณนี้นะนะฉันก็เป็นคนประมาณนี้ ก็เลยอั่นถามว่าเอาเมียไปไสว่าซั้นผู้สาวไปไสล่ะ อั่นคือคือคือที่สิได้นอนอยู่ผู้เดียว ที่แรกนายก็ส่งมาถ่ายรูปขามาก่อนเธอประมาณนั้น ทีแรกก็ถ่ายรูปขาแล้วก็หน้าจอทีวีเบิ่งนอนเบิ่ง Netflix นะคะพอคุยไปสักพักก็สิถ่ายพู้นท่อนบนขึ้นมาล่ะ อืมเป็นอันเห็นอันเสากระโดนเสาหยังขึ้นมาแล้วสิประมาณนั้น step เขาทีแรกก็สิถ่ายปลายเท้าก่อนถัดมาก็จะเป็นหัวเข่า อ่า step สุดท้ายบัดสิเข้าเรื่องก็ถ่ายเป็นรูปเสากระโดนมานะคะตั้งกูโดมานะคะแล้วก็คือสิบ่ต้องให้อธิบายคักว่าเสากระโดนคืออิหยังนะคะบักอันนั่นล่ะนั่นล่ะบักอร่อยนั่นล่ะก็ถ่ายบักอร่อยโซมาสาวโซสาวอย่างประมาณนี้นะฉันก็เลยถามว่าอั่นเมียไปไสว่าซั้นคือฉันคือได้นอนอยู่ผู้เดียวว่าซั้น บัดนี้อั่นเมียบ่อยู่เมียเมียไปทำงานว่าซั้นเพิ่นว่า ไปอั่นเฮ็ดงานกะดึกว่าซั้นฉันก็ต้องนอนอยู่ผู้เดียวนี่ล่ะว่าซั้นเธอเฮ็ดหยังเธอว่างบ่มามา มามานอนเบิ่งนำกันว่าซั้นเพิ่นว่า โอ้ยก็คิดอยู่เดะล่ะโทรทัศน์เรือนกูก็มีนะคะก็ Netflix กูก็มีอยู่กูก็ได้สมัครเป็นสมาชิกอยู่เดือนหนึ่งก็บ่กี่บาทกูก็บ่ต้องจำเป็นต้องขับรถนะคะขับรถไปไปเบิ่งเรือนผู้อื่นปานนั้นนะคะก็ถึงว่ากูก็มีเงินจ่าย Netflix อยู่เห็นว่ากูเป็นต่างดงต่างด้าวมาจากประเทศไทยกูก็มีเงินอยู่เนาะกูก็มีงานมีการทำอยู่กูก็มีเงินจ่ายอยู่ดอก Netflix นะคะก็คิดไปในใจแต่ว่าก็บ่เว้าดอกว่าเพราะว่าพี่เป็นคนจินตนาการมีความคิดในสมองเยอะนะคะก็คิดไปอยู่ก็เลยว่าบ่เอ่อ ก็เลยคิดไปว่าอ้าวหมอนี่นะคะ หมอมีเมียมีเมียเมียก็มีแล้วอยู่ก็อยู่นำกันเมียออกไปเฮ็ดงานเข้ากะดึก อ้าวคือจั่งสิมาชวนผู้อื่นเข้าไปนอน คือจั่งสิมาชวนผู้อื่นเข้าไปนอนอั่นเบิ่งช่วงที่เมียออกไปเฮ็ดงานนั่นนะ ก็เลยคิดว่าโอ้หมอนี่ก็ ก็บ่ธรรมดานะคะก็บ่ธรรมดาก็เลยมีความรู้สึกแบบ <sighs> เริ่มจะบ่ไหวแล้วล่ะเพราะว่าหลังจากที่เจอคำคำชวนคำหยังแบบนี้เรารู้สึกว่า บ่น่าคบถ้าแม่นจริงๆนะถ้าแม่นจริงๆว่าผู้ชายประเภทนี้น่ะนะ ถ้าถ้าถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่า เขาชวนเขาเดี๋ยวเขามีเมียอยู่แล้วแล้วเมียไม่อยู่ไปเฮ็ดงานจังซี่แล้วแล้วแล้วชวนคุณไปเนี่ยจะไปนอนด้วยในช่วงที่เมียเขาไม่อยู่แล้วคุณคิดว่าถ้าเกิดว่าคุณได้กันจริงๆอ่าไปอยู่กับเขาจริงๆแล้วถ้าถ้าสมมุติว่าเขาเลิกกับเมียเขาคนนั้นจริงๆแล้วมาเอาคุณจริงๆเนี่ยคุณคิดว่าเขาจะไม่ทำแบบนี้กับคุณเหรอแม่นบ่ล่ะคือแบบโอ้ยคนแบบนี้ก็เลยแบบ ก็เลยพี่ลินก็เลยอัน ลินก็เลยบอกว่า ลินก็เลยอันพ่อถามมาว่ามามามาอันมาเบิ่งมานอนเบิ่งหนังมานอนเบิ่ง Netflix นำกันชวนลินแบบนี้นะปัจจุบันดิฉันก็เลยบอกว่าฉันก็เลยบอกว่าอัน ฉันก็อยากแบบว่าเป็น ใส่สำนวนแบบหนังไทยนะเธอเป็นแบบแบบหญิงไทยแบบรู้สึกสวยอย่างประมาณนี้ฉันก็เลยอัน อยากเว้าแบบสุภาษิตไทยนะนะคิดว่าเขาสิเข้าใจเนาะฉันก็เลยบอกว่าอัน อันในในแปลเป็นไทยนะนะฉันก็เลยบอกเขาว่าอัน ฉันไม่ต้องการใช้เตียงร่วมกับใครฉันไม่ชอบใช้เตียงร่วมกับใครเอียงประมาณนี้ก็เว่าไปนะนะถ้าพูดเป็นภาษานอตภาษาบ้านเขานะนะเราเราก็จะใช้คำว่า jeg vil ikke dele seng med noen ก็คือฉันไม่ต้องการเอ้ยฉันไม่ฉันไม่ต้องการใช้เตียงร่วมกับใครนะนะมาที่นี่ฉันก็แบบคือฉันก็ คิดไทยแล้วก็ฉันก็คิดเป็นสำนวนไทยไงเธอฉันก็คิดเป็นสำนวนไทยแล้วฉันก็เว้าออกมาเป็นภาษานอตนะฉันคิดว่าเขาสิเข้าใจนะนะ คือมันตอบฉันวางได้หูปะ ไม่ไม่ไม่ว่าซั่นเพิ่นว่า เธอเธอไม่จำเป็นต้องเอ่อ ใช้เตียงร่วมกับใครเมียฉันไม่อยู่มีแค่เราสองคนเมียฉันไม่อยู่ว่าซั่น ในความคิดนะในความหมายนะนะฉันกับฉันเว้าฉันได้ยินซ้ำนั่นฉันก็เมื่อยแล้วนะคะฉันก็แบบสิไปสิไปว่าเขาโง่เขาหยังกะกับบ่กับบ่ได้นะคะเพราะว่าเขาบ่เข้าใจสำนวนไทยนะคะคือคือถ้าเป็นคนไทยผู้หญิงไทยเฮาก็สิบอกว่า ฉันไม่ชอบใช้เตียงร่วมกับใครฉันไม่ชอบใช้สามีร่วมกับใครอย่างประมาณนี้คือเขาจะเว้าประมาณนี้ไงแต่ว่าถ้าคุณไปพูดเกี่ยวกับฝรั่งแบบเนี้ยเขาบ่เข้าใจเธอ แล้วเขามันตอบมันตอบฉันบอกว่าไม่ไม่เธอเธอเธอจะไม่เธอเราจะไม่ใช้เตียงร่วมกับใครจะมีเราแค่สองคนเมียฉันไม่อยู่เมียฉันไปทำงานมาสั่นเพิ่นว่า โอ้ย ก็คือเบิดความสิเว้านะฉันก็เบิดความสิเว้าก็เลยแบบ ฉันก็เลยบอกว่าในความคิดของนายนะนะนายคิดว่าฉันหมายถึงว่าไปแล้วกันสิไปนอนนำกันสามคนน่ะไหม แบบว่าแบ่งแบ่งเตียงกันนอนคนละข้างอย่างประมาณนี้นั่นน่ะโอ้ย ก็เลยแบบว่า โอเคฉันก็เลย ก็เลยขี้คร้านเว้ากับมึงแล้วล่ะถ้ามาลักษณะนี้ก็เสียเวลาเว้านะคะพี่ลินก็เลยบอกว่า เออบ่ฉันบ่ว่างเบิ่งโลดอืมไปถ้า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 เงียนหลายก็ถ้าอยากหลายก็ไปหาส่วนผู้หญิงผู้อื่นฉันบ่ว่างนะคะฉันมีลูกฉันต้องอยู่กับลูกฉันดูแลลูกฉันฉันไปไสบ่ได้ดอกเพราะว่ามื้อนี้ต้องดูแลลูกนะคะก็เลยปฏิเสธก็คือปัดปัดไปหลังจากนั้นก็คือเลิกคุยไปเลยนะคะเสียเวลา ถ้ามาลักษณะนี้บ่ต้องไปคุยต่อเลยถ้าซุ่มเนี่ยยังถ้าแบบมีเมียนอนอยู่บ้าน อันมีเมียอยู่เอ้ยมีอันถึงสิบ่ทันได้แต่งงานกันก็สร้างเถอะเป็นซ้ำบูอิหยังอยู่นำกันซื่อๆแล้ว แป๊บเดียวคือเมียออกไปข้างนอกอะแล้วก็ชวนคนอื่นเข้ามานอนผู้หญิงคนอื่นเข้ามานอนอะ โอ้ยถ้าลักษณะนี้ อย่าเอามาอยู่ในชีวิตคนลักษณะนี้นะคะบ่ไหว เออถ้าสมมติว่าบ่ได้อยู่นำกัน ไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันคืออย่างยังมีแฟนยังมีผู้สาวนี่ก็ว่าไปอีกอย่างหนึ่งเพราะว่ายังบ่ได้คบกันจริงจังในช่วงดูใจกันแม่นบ่ล่ะก็คือเที่ยวไปเที่ยวมาหากันเออชวนผู้อื่นชวนเขามาจั่งซี้ก็มันถือว่าเป็นเรื่องที่แบบว่าเขายังมีสิทธิ์เลือกไงแต่ว่านี่คืออยู่นำกันแม่นบ่ล่ะอยู่นำกันแล้วเป็นซ้ำบูกันแล้วใช้ชีวิตร่วมกันแล้วเมียออกไปเฮ็ดงานนี่แหม เดี๋ยวชวนผู้อื่นเข้ามาชวนผู้หญิงคนอื่นเข้ามานอนนี่โอ้ อย่าไปหาคุยเสียเวลาคนแบบนี้ เขาทำกับอันเขาทำกับเมียเขาได้เขาก็ทำกับเราได้นั่นแหละแม่นบ่ล่ะอย่าไปหาฝากชีวิตไปกับคนแบบนี้นะคะนะมาเว้าสู่กันฟังเว้านัวหัวม่วนคนดีบ่ดีมันมีกันทั่วโลกนั่นล่ะบ่ว่าฝรั่งบ่ว่าคนไทยนะคะ เลือกกันเอาเฮามีสิทธิ์เลือกก็ เลือกเอานะคะก็แล้วแต่วาสนาของคนล่ะเจอคนดีคนบ่ดีประประเภทอยู่หม้องนี้อยู่นี่นั่นบ่ ถ้าสิหานั่นถ้าสิเอาผัวฝรั่งอีหลีนั่น มันบ่อึดถ้าคุณไม่เลือกนะคะถ้าคุณไม่เลือก บอกไว้เลยนะคะอยู่นี่ คนมาถามว่าคนมาจีบพี่หลายหลายนะคะหลายบอกเลยว่าถ้าสิเอามื้อนี้เอาได้เลย ถ้าบ่เลือกนะ ถ้าไม่เลือกนะ เพราะว่า อ่าคนที่เขามาจีบพี่ลินตอนนี้ถามว่ามีมีอายุหลายๆก็มีนะคะ ประมาณห้าสิบ up หกสิบนี่ก็มีนะคะ แต่ว่าพี่ลินจะบ่นิยมฝรั่งที่มีอายุหลายขนาดนั้น เพราะว่า คือบ่แม่นว่าบ่แม่นว่าเกี่ยวกับบ่มักคนแก่อิหยังบ่แม่นนะ เพราะว่าเคย เพราะว่าลินเคยคบกับคนที่อายุประมาณห้าสิบ up แล้วห้าสิบหกสิบ up แล้ว แล้วสไตล์มันไปกันบ่ได้ไง ก็คือมันคนละสไตล์มันคนละเส้นทางกัน มันคนละแนวคิด มันคนละแบบสไตล์เข้ากันบ่ได้เอาง่ายๆเลยเพราะว่าลินเป็นคนที่แบบว่า เป็นคนที่แบบเฮลเฮลอ่ะอยากทำอะไรก็ไป อยากทำอะไรก็ทำเป็นคนที่แบบลุยๆเป็นคนที่แบบเต็มที่กับชีวิตอย่างบ่ค่อยมีกฎระเบียบ ไม่ค่อยมีกฎเกณฑ์อะไรกับชีวิตเยอะอะไรประมาณนี้ เป็นคนที่แบบลุยๆไง แล้วคนอ่าปัญหายากนะ ถ้าคนที่อายุเยอะๆห้าสิบห้าหกสิบ up แล้วจะมีสไตล์แบบลุยๆอย่างเราอะส่วนมากคนประมาณนั้นคือเขาจะแบบว่า เอาเอาง่ายๆยังไม่เจอ แต่ว่าถ้าเกิดว่าพี่ลินเจอคนที่อายุเยอะๆแล้วเขามีสไตล์ที่ตรงกับเราเข้ากับเราได้เดี๋ยวก็ก็อาจจะโอเคอะนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เจอ แต่ว่าคนตอนนี้ก็ยังคบอยู่ มีมีคนคบ แต่ว่าเขาก็อายุน้อยกว่าพี่ลินอะนะคะ ก็ อายุก็ต่างกันสี่สี่ห้าปี แต่ถ้าเกิดว่าต่างกันสักสิบสิบปีเนี่ยก็พี่พี่ลินก็คงจะไม่เอาก็คงจะไม่ไหว เพราะว่าเคยมีประสบการณ์ที่เคยมีแฟนอ่าห่างกันสิบเอ็ดปีนะคะ แต่ว่าคบกันได้ไม่ถึงปีก็ไปไม่รอดคือเลวร้ายมากก็คือบอกแล้วว่าจะไม่เอาแฟนที่อายุ เกินกันคือน้อยกว่าเราสิบเอ็ดสิบปีขึ้นสิบเอ็ดปีนี่จะไม่เอาแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดตอนนี้ก็คบกันก็ต่างกันสี่ปีห้าปีนะคะ ก็ถือว่าก็เข้ากันได้ค่อนข้างที่จะ ดี เพราะว่าคบกันมานานแล้วก็ห้าปีหกปีแล้วนะคะ ตอนนี้ไม่ให้ห้าปีหกปีสิจะเจ็ดปีแปดปีแล้วมั้งเนี่ยเท่าที่จำได้ก็ก็คบกันอยู่นะคะ แต่ว่ายังยังยังไม่แน่นอนนะคนเราก็ ชีวิตมันยังอีกไกล <laughs> ยังไม่ได้ตัดสินอะไรมากมาย ไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบค่ะความรักถ้ามันใช่มันก็จะมาเองอะนะ เดี๋ยววันนี้ขอปิดคลิปสั้นนี้ มาเมามาม้อยสู้ฟังไม่ยังสิมาเมาหมอยให้ฟังอีกนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ